สวัสดีครับ วันนี้nontokอยู่ที่ส่อง ไอ ดี ชาวบ้านอีกแล้วนะครับ อี พี ที่ สองร้อยเจ็ด แล้วนะครับ มาเรื่อยๆครับส่อง ไอ ดี ก็ เริ่มเลยดีกว่าเนาะ ไอ ดี นี้ วี ไอ พี สิบสี่ Level Master เจ็ดสิบสาม นะครับ อยู่ช่วงกลางเกมแล้วเนาะ วี ไอ พี ค่อนข้างสูง วี ไอ พี สูงๆ เราก็ต้องดูชุดก่อนเนาะ ซื้อไปเท่าไหร่แล้ว อ่าขาดชุดสำคัญเลย นี่ <laughs> ชุดนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับสำหรับกองนี้นะ ชุดนี้สำคัญที่สุดยังไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ยังเหลืออีกสองชุดนะ กองนี้จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดนะครับถ้าวีซื้อถึงได้นะ จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดเพราะมันเพิ่ม status ไงเห็นปะ มีผลในระยะยาวนะครับ แล้วก็แท่นปลดแท่นยังอ่าอันนี้ปลดแล้วโอเคแท่น วี หก ปลดแล้ว เดี๋ยวดูของหลักๆของ วี ศูนย์ กันเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดู request เอากัน อ่าน่าจะโอเคอยู่ คิดว่านะ โอ้ดำไม่แอบอยู่นี่เลย อ่ายังไม่ได้ซื้อสักชุดเลยนะครับตรงนี้ ก็ทยอยดองเพชรซื้อไปเอานะครับ ดูกิจใช้เพชรเป็นหลักนะครับ จะซื้อตอนไหน เพชรไม่จำเป็นอย่าเอาไปใช้อะไรนะครับ รอกิจ ที่มันใช้เพชรแล้วได้ดิสกับกล่องประดับเท่านั้นก็พอนะครับ ใช้เพชรแค่สองกิจนะฮะ อ่าทีนี้เรามาดู request ก่อนเนาะ อ่า แนวทางการไปต่อ แล้วก็ใส่ประดับ ดาวปรารถนา ทำไงให้โหดโอ้โหนี่คำถามกว้างมากครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูทีมก่อนเนาะ ดูตัวก่อน ถ้าดูเรื่องประดับ โอโอแดงไหม โอโอแดงแล้วนะครับแดงไดแม็ก อ่า อันนี้ก็น่าจะเป็น มิวเกาะใต้ดินโฮโอใช่ไหม แล้วก็ ยูโน บี ดับเบิลยู อันนี้แนะนำให้ขึ้นมาร์ทใต้ดินก่อนนะครับ เพราะมันใช้ เอามายืนคู่กับโฟโอเนี่ยเผื่ออนาคตเราเปลี่ยนริวเกาะออกใช่ป่ะ มันจะได้ไอ้นี่ได้ จะได้หมุนได้ง่ายๆนะครับ และอย่างหนึ่ง master ใต้ดินอ่ะ มันโหดกว่าตรงที่ว่ามันตีเบิ้ลได้ ตรงนี้นะ สำหรับเทคนิคการออก skill ของใต้ดิน master นะ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ถ้าขึ้น master แล้วใช่ป่ะ skill แรก ให้ออก skill Z เป็น skill ข่วนนี่นะครับ ออกเป็น skill ข่วนนี่นะ มันจะตีเบิ้ลได้ turn ที่สองเบิ้ลทีที่สองนะ ให้ออก skill ไฟอันนี้ พอออก skill ไฟอันนี้แล้วใช่ไหม เราก็ดูเขาว่าเขาใกล้ตายหรือยัง แต่เขาใกล้ตายแล้ว เราก็ออก skill ข่วน ให้เขาตาย พอเขาตายแล้วใช่ป่ะ ทีเนี้ยมันจะตีเบิ้ลได้ ก็คือถ้าคู่ต่อสู้ตายจะสามารถเคลื่อนที่ได้อีกครั้งหนึ่งโจมตีได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราก็มาออก skill ไฟอันนี้อีก ถ้ามันยังมี cooldown อยู่นะ ต้องดู cooldown มันอะ แล้วก็มาออก ulti ก็คือเบิ้ลแน่ๆได้อะสาม turn ก็คือ skill Z ออก skill ข่วน skill สองออก skill ไฟ skill สามออก ulti นะครับประมาณนี้ นะสำหรับเทคนิคการตีเบิ้ล ตัวเนี้ยเอาไปลงสหพันธ์อย่างโหดครับบอกเลย คุ้มครับคุ้ม แล้วก็ตัวต่อไป ถ้าจะขึ้นร่างแดง ก็ขึ้นไว้ ไปทีละตัวนะครับย้ำว่าไปทีละตัว ไม่ต้องขึ้นไดแม็กทั้งสองตัว ให้ขึ้นไดแม็กตัวเดียวก่อนนะครับขึ้นไว้ตัวเดียวไปก่อนแล้วก็ไปต่อร่างแดงเลยนะครับมันจะได้ยืนกับยูโนได้ นะครับ มันจะได้มี damage สองตัวเพราะร่างแดงตัวเดียวนะมันจะยืนกับยูโนได้นะแต่ถ้าร่างแดงสองตัวแล้วอะมันยืนกับยูโนไม่ไหวแล้ว ต้องถอดนะครับ ส่วนมิวเกาะมิวเกาะอันนี้ยังไม่มีหนามเนาะ จะทำหนามก็คือว่าจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นี่ ใช้โทเทนตรงนี้นะครับ ซื้อ ซื้อมาตรงนี้แล้วก็อัพให้เป็น next gen นี่นะแล้วมันก็จะมีหนามนะครับ อันนี้อันนี้คือร่างมาร์ทแล้ว เหลือแค่อาวุธ ยังไม่ได้ขึ้น มาร์ท กดตรงนี้นะครับกดตรงคำว่าเปลี่ยนเลยนะ นี่นะมันจะมีให้แลก next gen ตรงนี้ next gen ตรงนี้มันจะมีขายในกิจถุงนะครับ กิจถุงนี้นี่ไม่มานะมันจะมาพร้อมกับช่วงที่มิวเกาะมาแหละ มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่ง next gen เนี่ยหายไปปีหนึ่งเลยนะ <laughs> ประมาณสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนหายไปเลยนะ ไม่รู้ว่าหายไปได้ยังไงนะครับ อ่าเรื่องทีมจบไปนี่ทีมสาม แต่ทีมสาม ก็แนะนำอย่างนี้นะ ทีมสาม อ่า อันนี้มันจะเป็น มิวเกาะใช่ไหมทีมสอง เป็นมิวเกาะโอโอแล้วก็ใต้ดินใช่ป่ะ ทีนี้เวลาเราจะแยกทีมสามอ่ะ <coughs> เราดึงมิวเกาะเนี่ยออกมานะครับ เอามายืนกับใต้ดิน ส่วนไอโฮโอเนี่ยมันจะเหลือเดี่ยวๆแล้วใช่ป่ะ เราก็เอาไปทำกับยักษ์กับ นกวายนี่นะครับ นกวายจะเล่นได้คือต้องรี skill ก่อนนะครับ ต้องรี skill ตรงนี้ให้มันได้ก่อนนะ มันถึงจะเอามาเล่นได้นะครับ ไม่งั้นยังเล่นไม่ได้นะ ไม่รี skill แล้วก็ขึ้นมาร์ท ชิปก็สะสมไว้นะครับ มาร์ทไอ้นกวายใช้ชิป ห้าพัน นะครับ ส่วนวิวเกาะก็ทำแค่ล่างน้ำก็พอ เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้อง มันใช้ได้ไม่ยาวเนาะ เดี๋ยวพอไปถึง late game แล้วมันก็ไปต่อยากแล้วเนาะมิวเกาะ มันจะเปลืองของอัดเปล่าๆนะครับ ดังนั้นเราก็เอามายืนคู่กับ ใต้ดินเฉยๆสี่ตัวก็เป็นออสหรืออัดไปนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือจะเป็นทีมสามแล้วนะ แต่ตอนนี้ใช้ไปก่อน ใช้แค่สองทีม ทำแค่สองทีมไปก่อน ค่อยๆทำไป ไม่งั้นเดี๋ยวของมันจะกระจายเกินไปนะครับ พอของมันจะกระจายก็ มันจะไม่โหดสักทีมนึงอะประมาณนั้นนะ ค่อยๆทำไป ทำสองทีมก่อนเพื่อเล่นข้ามเซิร์ฟ ให้มันได้ ให้มันชนะสองในสามได้ก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ อ่า เดี๋ยว request อะไรนะ ประดับใช่ไหม ขอดูดิสก่อนแล้วกันเนาะ อ่า นี่แหละที่บอกกันดิสมันมีน้อยมีไม่พอ เพชรอย่าเอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้เอาดิสนี่แหละ อันนี้ก็ไม่ต้องปลดล็อกแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะไปร่างแดงแล้วใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะทำตรงนี้ต่อที่เราจะปลดล็อก ให้เราคิดว่า <coughs> เราจะทำเพื่อที่จะถ่ายเอาไปใส่ให้ไว้นะครับ ตอนที่ไว้ร่างแดงแล้ว ให้คิดอย่างนี้นะ ให้ทำเผื่อให้ใส่ไว้นะครับ ส่วนนี้ก็ยังไม่ต้องไปใส่อะไรมาก ถ้าจะทำคือสองตัวนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็อันนี้ปลดล็อกได้ เอาความสนิท อ๋อยังไม่ได้ปลดล็อกนี่หว่า ขาด item นี้เนาะ item นี้มันซื้อได้ในราคาเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะ reset ไอ้ด่าน relic แล้วนะ ก็คือมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่อ่ะ เพราะมีหลายคนที่จะไปทันชั้นพันห้ากันแล้ว ทีนี้มันจะติดปัญหาถ้าเกิดว่าเคยไปถึงชั้นพันห้าแล้วใช่ป่ะ ไอ้ด่าน relic เนี่ยนะ มันจะกวาดล้างแม่บ้านไม่ได้นะครับ มันติด bug อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วเขาแก้ไม่หายนะครับ ไอ้ด่าน relic นะ ถ้าไปถึงชั้นพันห้าแล้วอ่ะ มันจะกวาดล้างแม่บ้านไม่ได้ ต้องมานั่งกด ทีละครั้งทีละครั้งนะครับ และอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไปถึงชั้นพันห้าแล้ว ไม่มีการ reset ด่าน มันจะไม่ได้ของเลยนะครับ จะ drop ของไม่ได้เลย มันจะเสียช่วงตรงนั้น เพราะงั้นด่าน relic เราไม่จำเป็นต้องรีบ เรากดแม่บ้านไปเรื่อยๆนะครับ มันจำเป็นต้องรีบ แล้วก็อ่า เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันนะว่าขาดอะไร ติดไปแล้วนะ ทีนี้ก็เหลือประดับกับอาวุธ อาวุธยังไม่มีขึ้นดาวเลยเนาะ แนะนำให้ซื้อตั๋วนี้ไว้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ขึ้นดาวอันนี้นะ อันนี้ที่บวกเก้ามันมีน้อย ขึ้นดาวอ่ะ ถ้าเป็นดาวเดียวอ่ะ จะสุ่มแบบนี้มันก็ได้นะครับ แต่ทีเนี้ยอาวุธดาวเรายังไม่มีใช้ใช่ป่ะ แนะนำให้ใช้ตั๋วก่อน เพื่อให้ตัวหลักเรามีใช้ก่อนนะครับ มีอาวุธดาวใช้ก่อน พอตัวหลักมีครบแล้วใช่ป่ะ มีอาวุธดาวครบแล้วเนี้ย เราค่อยมารวมสุ่มอย่างนี้ ถึงมันจะแตกเป็นลูกบอลเป็นนวมอะไรพวกเนี้ย มันยังเป็นอะไรไปทำสองดาวได้นะครับ อย่างนั้น ใช้เทคนิคอย่างนี้นะ อ่ากดพอตามเนาะ เรื่องอาวุธดาวตามนี้นะ ถ้าฟังไม่ทันฟังย้อนนะครับ ดูย้อนนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูอย่างอื่นกัน จริงๆอาวุธมาร์ทเนี่ยผมไม่อยากให้ซื้อเลยนะ เพราะมันใช้ได้แค่ได้ไหมอนาคตเราจะขึ้นแดงอยู่แล้วใช่ปะมันก็จะเป็นขยะไปเลยอันเนี้ย จะใช้อะไรไม่ได้เลย นอกจากเอาไปฟิวชั่นนะครับ เอาไปเป็นอะไรฟิวชั่น อันนั้นได้อยู่ นี่ก็มาดูที่ประดับแล้วเนาะ โอ้โห ทำไมใส่ไม่ตรงเซตอย่างนี้ อ๋อ เสื้อมีอันเดียวใช่ไหมอ่า เสื้อมีอันเดียว มันยังไม่ครบเซตนะเนาะอันนี้ก็ยังไม่มีรองเท้าใช่ไหมมีอันนี้ครบเซตอันเดียว ก็สำหรับประดับถ้าจะอธิบายอ่ะ มันยาวนานมากเลยเนาะ อันนี้สำหรับปีสูงๆ แล้วยังไม่ครบเซตอย่างนี้นะ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับ ให้เอาประดับขาว อ่ะ อย่างนี้แหละ ตีบวกไปเลย ให้ชนเวลเราเลยเนาะ ให้ชนเวลร้อยไปเลย เสร็จแล้วก็ค่อยเลื่อนขั้นเลื่อนขั้นไปเรื่อยเลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ จนถึงทองดำเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาลุ้นว่ามันจะตรงเซตไหม อย่างอันเนี้ยขาดรองเท้าใช่ปะเราก็บวกรองเท้าอย่างเงี้ย ถูกต้องนะครับ ก็รวมจนไปกว่ามันจะออกจนครบเซตอะเนาะ แบบนี้ถูกต้องนะทีนี้ก็จะเป็นเสื้อใช่ไหมที่ขาเสื้ออีกอันหนึ่งเอ้ยขาสร้อยอีกอันหนึ่ง เราก็รวมสร้อยมาเรื่อยๆก็คือหลักๆเลยคือเราตีบวกมาแล้วก็รวมให้มันครบเซตอะ ประมาณนั้นนะครับ ตีบวกจากอันนี้มาถูกต้องแล้วแบบนี้แหละ ก็ค่อยทำไปกองประดับปัญหายากต้นคลิปตรงนี้บอกว่าเพชรเอาไว้ใช้แค่กิจที่ได้กล่องประดับกับกิจดิสเท่านั้นนะครับนอกนั้นยังไม่ต้องไปใช้อะไรเนาะ อ่าทีนี้ก็เหลือดาวปรารถนา เอช พี เดี๋ยวอ่าอันนี้โอเคใส่ได้ ติด จี อันนี้ใส่ได้ อันนี้ใส่ได้ครับ นี่ก็โอเคนะ อันนี้เป็นลด damage ทำให้ถึกนะครับ อันนี้โอเคอยู่ อันนี้ต้านทานมังกรได้อยู่ อันนี้ถ้ามีดาวดาบใส่ดาวดาบก็ได้นะครับอ้อแต่จะใส่ดาวดาบได้เราต้องใส่เด้งเลือดกับไอ้นี่ก่อนเนาะ อ่าอันนี้จะไม่ใส่ธาตุเหล็กหรือไม่มีใส่โอ้ยกดผิด งั้นใส่ เอ เค ดีกว่าครับ อ๋ออันนี้หมดนะ ไออันนี้หาจากการสำรวจหรือเปล่าใช่ไหม อ่าโอเคเล่นครบทุกโหมดอยู่ อ่านี่แหละเฟี้ยว แบบนี้เลยครับเล่นได้ครบทุกโหมดแบบนี้ถูกต้องเลย เฟี้ยวครับเฟี้ยวไอดีนี้เฟี้ยว อืมอันนี้สวยนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ สวยเวอร์สวยเวอร์ อ่าอันนี้ยังขาดอีกเยอะนะครับเนี่ย อ่าอันนี้ยังขาดอยู่นะครับ ก็มีทองเราสามารถย่อยเอาอันนี้ย่อยอยู่แล้วเนาะโอเค ก็น่าจะเป็นเจ้าของเก่าไม่ค่อยได้เล่นไว้อะเนาะ น่าจะเป็นที่เจ้าของเก่าไม่ค่อยได้เล่นมันก็เลยยังไปไม่ถึงไหน ก็นี้ที่เขาบอกมาคือเขาเพิ่งได้ ไอ ดี มานะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ว่าจะไปทางไหนต่อเลย ก็น่าจะเป็นที่เจ้าของเก่าแหละ ทำไม่ครบ ก็อาจจะไม่มีเวลาเล่นนะนะ ไอ้ได้ลงแข่งม้าไว้ปะเนี่ย ถ้าไม่ได้ลงแข่งม้าไว้ อีตอนถึงเวลาทายผลอย่าไปทายผลนะครับ เสียเหรียญฟรีๆเลยนะครับ อันนี้ผมเปิดแค่ช่องเดียวนะ ไม่ได้เปิดเยอะอย่างนี้นะ เสียดายเพชร แต่เปิดแล้วมันก็ต้องใช้กันเนาะ เพราะมันตันตันที่เวลพันไง มาไปหาที่ด่านเรลิกอะได้เยอะกว่าครับ นะ เป็นหัวแหลมๆเลยไม่ค่อยเท่เลยเนาะ ก็เดี๋ยวรอ next gen นะครับ จะได้มีดาบจะได้เท่ๆ ก็เอาแค่บวกสี่นะครับ ไม่ต้องไปทำถึงสองดาว เพราะเดี๋ยวอนาคตเราต้องถอดออกแล้วมิวเกาะ อาจจะหล่นไปอยู่ทีมสามเลยก็ได้นะครับสำหรับมิวเกาะ แต่ถ้าดินทำไว้เหอะไม่ขาดทุนครับ มันจะพอๆกับโอโออ่ะ ใช้ได้นาน อย่างน้อยๆมันก็ดูดตีนได้นะครับ และอย่างมันเอาไปใช้ในสหพันธ์เนี่ยอย่างโกงครับ ลองขึ้นมาแล้วไปลองเล่นดู ตามที่บอกเมื่อกี้ นี้จะเข้ามาดูตุ๊กตานะครับ ที่มีแชทเด้งตึงตังตึงตังมา เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอานี้ให้จบก่อน ก็สำหรับ ไอ ดี นี้ก็คือ ไอ ดี ที่ว่าผมเลื่อนหาแชทเขาไม่เจอนะ ที่ว่าจะรีวิวตั้งแต่เมื่อคืนนะนะ แต่หาแชทเขาไม่เจอแชทมันไม่เด้ง อ่าเดี๋ยวเราไปดูตุ๊กตาดูอันนี้ก่อน อันนี้ยังปลดได้ไม่เยอะเลยเนาะ อันนี้เป็น เอ ที เค ใช่ไหมก็ปลดต่อๆไปครับถ้าเราเล่น บี ดี ดับเบิลยู อย่างเงี้ย แล้ว บี ดี ดับเบิลยู เรายังเป็นแค่มาร์ใช่ป่ะแนะนำ ให้อัพเลือดนะครับ ยิ่งเลือดเยอะ ยิ่งเลือดเยอะนะครับย้ำว่ายิ่งเลือดเยอะ ไอยูโนมันก็จะยิ่งโหดไปเอง เพราะ passive ของยูโนคือมาคิดตามเลือดของ บี ดี ดับเบิลยู นะครับให้อัดเลือดเข้าไปเยอะๆแต่ยูโนมันจะโหดขึ้นไปเอง เราไม่จำเป็นจะต้องพึ่งใบแม็กเลย ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ ยูโนก็ยิ่งโหดขึ้นเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เลือดของยูโนนะเลือดของ บี ดี ดับเบิลยู นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู passive อันนี้ถ้าใครไปดูรีวิวของยูโนจะเห็นชัด ผมทำไว้หลายคลิปอยู่ ไม่ว่าจะเป็นยูโนยืนกับไว้แดงยืนกับ บี ดี ดับเบิลยู แดงทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยผมทำไปแล้ว ลองเลื่อนดูในช่องนะครับ นะครับ passive ของมันคิดตามเลือด <coughs> มันเอาเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ มานะใช่ไหม อ่า อ่า คิดจากเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ บี ดี ดับเบิลยู นะครับเอามาแปลงเป็น damage แปลงเป็นเลือดแปลงเป็น speed นะครับเพราะงั้นเราแทบไม่ต้องพึ่งใบแม็กเลยนะสำหรับยูโนนะ ให้เราเอาไปอัดที่เลือดตรงนี้ ส่วนใบแม็กดองไว้ก่อน นะครับเตรียมไว้ใส่ไว้ ตอนที่ว่าเราจะ ขึ้นร่างแดงนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราจะใส่ไปที่ยูโนเลยก็ได้ แต่อย่างที่บอกไม่ต้องไปอัดสองสายอย่างนี้นะครับเปลืองของ เพราะอนาคตเราจะถ่ายใส่ไว้ ไว้มันจะไม่ใช้ เอ ที เค มันจะเสียของไปเลยนะครับตรงนี้ ให้อัดไปที่ เอส พี ซี อย่างเดียวพอ เพราะอนาคตเราจะถ่ายไปที่ไว้นะครับส่วนของไว้ ของไว้ที่เราอัดไปแล้วเนี่ยช่างมัน เดี๋ยวเราถ่ายไปใส่ให้ตัวอื่นแทน ตอนที่ถอดยูโนนะเพราะงั้นไว้ไม่ต้องไปอัดอะไร นะครับปล่อยไปเลยตรงนี้ อันนี้ก็คือใบแม็กก็คือมาอัดที่ยูโนเลย ไปโดดๆแต่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายใส่ไว้ตอนร่างแดง ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะจบรีวิวแล้วเนาะ อะไรอีก อ่าเพิ่มเติมเรื่องดิสนิดหนึ่ง ที่บอกเมื่อกี้เรื่องอ่าดาวปรารถนาดาวดาบ ดาวดาบเนี่ยมันเลยคือดาวที่เวลาเราตีแล้วอะเลือดตัวเองจะลด เลือดของเรานะจะลดแต่ damage จะเพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหมือนกับว่ายังไงอะ ลดเลือดแล้วเพิ่ม damage อะ มันเอาเลือดเราไปทำ damage ประมาณนั้นนะแต่ทีเนี้ยเราจะใส่ดาวดาบได้ ถ้าเกิดเราจะใส่ได้นะเราจะต้องมีดิสเด้งเลือด กับดิสซึมซับนะครับ ถ้ายังมีไม่ครบ ยังไม่ต้องใส่นะครับดาวดาบ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายเอง เลือดเราจะลดจนตายเองลดเลือดลดค่อนข้างเยอะอยู่ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถ้าเราซึมซับไม่ทันเด้งเลือดไม่ทันเนี้ยเราจะตายนะครับ ชุดเนี้ยมันถึงได้จำเป็น ที่ผมบอกมาทุกคลิป ทุก อี พี ทุกคลิปเลยนะว่าชุดนี้จำเป็นชุดนางพยาบาลนะครับ มันจะเพิ่มผลฮิว พอเราฮิวแรงแล้วใช่ป่ะ อ่า เวลาเราทำลดเลือดเพิ่ม damage อ่ะ มันก็จะไม่ค่อยมีผลกับเลือดที่ลดสักเท่าไหร่นะครับตรงนี้ แต่อาจจะมีผลเรื่องโล่ โล่มันอาจจะหายไปนะครับ ถ้าเราออกตัวก่อน แต่สมมติว่า speed เราดีใช่ป่ะ เราออกตัวก่อนเนี้ย ใช่ป่ะ แล้วเราได้ตี ใช่ไหมแล้วเราใส่ดาวดาบ โล่ของเรามันจะหายไปนะครับ เพราะมันเป็นลดเลือด แต่มันจะติดโล่ เลือดเลยไม่ลด จะเป็นที่ลดโล่แทนนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับดาวดาบ อันนี้มันไม่มีตัวอย่างให้ดูเนาะ ไม่มีตัวอย่างให้ดูแต่พวกโหดเขาใส่ดาวดาบกันเยอะนะครับ มันจะเพิ่ม damage ให้ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนชิป ไม่ต้องเอาไปแลกไปแม็กนะครับ ตอนนี้ตัวยังไม่ครบอยู่ เอาไว้ขึ้นมาร์ท ถ้าจะเล่นนกวายนะ เอาไว้ขึ้นมาร์ทกับรี skill นกวายนะครับสำหรับชิปนะ ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะ ตัวที่เลือกเพิ่มก็ไม่มีแล้ว อยู่ที่ว่าเราจะอัดไปเท่าไหร่ ที่จะขาดจริงๆก็คือขาดเพชร ขาดสมุดนะครับ สองอย่าง อันนี้ก็ย่อยทิ้งไปเลยนะครับ เพราะมันทำอะไรไม่ได้แล้ว เอาไว้ใช้ในกิจคืนของ เราขึ้นได้แม็กแล้วใช่ไหม มันไม่ได้ใช้แล้ว เก็บไว้ก็ลกคลังเปล่าๆนะครับโลตอมก็เหมือนกับว่า โอ้ไม่มีสีส้มเลย โลตอมก็ขาดเยอะนะครับ อันนี้ก็อัพผิด ต้องอัพอันนี้นะครับ อัพสนามประลองก่อนอันนี้ก็อย่างที่บอกครับ อัดเลือดไปเยอะ แต่ยูโนมันจะขนขึ้นไปเองนะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แต่เจ้าของใหม่เนี่ยโอเคเลย <coughs> ใครเล่นครบทุกโหมดขยันเล่นดีครับ อ่าอันนี้ก็เกือบเต็มแล้ว อันนี้ก็อัพได้เรื่อยๆเลยนะ อัพให้เต็มได้เลยนะครับ เร่งแล้วเร่งผมแล้ว <laughs> ก็คลิปนี้คงจะมีเท่านี้นะครับ ยี่สิบกว่านาทีแล้ว ยี่สิบห้านาทีแล้ว ก็ถ้าตามไม่ทันดูไม่ทันดูย้อนนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนทักมาถามได้นะครับผม ก็คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ